สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura พี่แตงกวามารายงานตัวแล้ว คอนเทนต์นี้สืบเนื่องมาจากแฝดวุ่นลุ้นรักโรงเรียนชายล้วน EP 2 ที่มีฉากบอร์ดยิงธนู พี่แตงกวาเนี่ยก็เลยจะพาทุกคนมาดูความลับของการใช้ตัวบอร์ดยิงธนูค่ะ แน่นอนว่าเริ่มแรกใส่ชุดนี้ก่อนนะคะ แล้วกดไปที่กำปั้นธนูก็จะขึ้นมา ทีนี้เคล็ดลับค่ะตัวบอร์ดที่เรียกมาขอเป็น NPC ที่แกร่งแล้วก็สู้คนหน่อยนะ ใช่แล้วค่ะมองไม่ผิด ทุกคนต้องเล็งแล้วก็ยิงไปที่เขานะคะ และนี่ล่ะค่ะจะเห็นว่าคันธนูเนี่ยขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย ว้าวตอนนี้คุณแดเนียลโกรธแล้วค่ะง้างไปแล้ว2คน ส่วนทางด้านวิมลปูหล่นและดนัยเคสันก็ได้ฟาดฟันกันอยู่ทางด้านโน้นค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่ก็ใช้วิธีนี้ในการจับภาพตัวบอร์ดเวลาเขายิงธนูเพื่อไปประกอบละคร ดูเหมือนว่าตอนนี้ดนัยเคสันเขาถอยทัพแล้วนะคะ ว่าไงคะคุณวิมลปูหล่นสู้หรือเปล่า จริงๆชื่อของเธอคือเซมิกะนะคะคนนี้ ส่วนนักมวยหนุ่มชื่อว่าเซมิโอะซึ่งก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่า แต่ตอนนี้อารมณ์เหมือนสามีภรรยาทะเลาะวิวาทกันค่ะ นี่นะหัวร้อนเลย Who do you think I am คุณคิดว่าฉันเป็นใคร และทางด้านนี้ก็พอกันเลยค่ะสำหรับคุณแดเนียลของเรา โอเคค่ะนี่คือวิธีการทำให้ตัวบอร์ดถือคันธนูตามที่ถามกันเข้ามา เอาล่ะไปเล็งหา NPC ที่แข็งแกร่งและอย่าลืมให้เขาใส่ชุดนี้ก่อนนะคะ วันนี้งดการ์ตูนสั้นนะเพราะว่าคุณแม่พี่มีธุระค่ะแต่เดี๋ยวมีภารกิจสุดฮาแถมให้1คลิป ฝาก support ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย